แน่แน
อย่า
่ แน่
อย่า
จมูกไวจมูกไวนะ เฮ้ยบอทของฉันอยู่ไหน โอ้ยกูศูนย์คิวอยู่เลย โอ้โหเรียบร้อยบอทของฉันกู
อุ้ยเบอร์สามเก็บว่ะ
อืมห้าคิวโอ้ยพูดเยอะเหรอครับ
อือหื อ อือหือ
ไม่มันหัวร้อน
ห้าคิว
คุณคุณแย่งคุณแย่งบทผมเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบอทของฉันอยู่ไหนบอทของฉันอยู่ไหน
ของฉัน
เอาอีกแล้วเบิ้ลเก็บ
โอ้ my
อื
เร็ว
god
ม
เบิ้ลเก็บเร็ว
หกคิว
ไส้กรอกคองโกนี่มันจะมากเกินไปแล้วนะตอนนี้ ไส้กรอกคองโก กูศูนย์คิวอยู่เลยเนี่ย
หกคิว
บอทของฉันบอทของฉัน
ฉัน
ไอ้วะ
ที่บอกของฉัน
เฮ้ยโอ้โห
เจ็ด
โอ้โหต่อหน้าต่อตา
เจ็ดคิว
นึกชิงบอดนะวะ
บัง
เฮ้ยคอนเทนต์นี้ได้อยู่นะ
บังอาจมาก
เจ็ดคิว
บังอาจมาก ต่อหน้าต่อตานะขึ้น scope แล้วด้วยนะตะกี้
เจ็ดคิวอ่ะ
ศูนย์คิวอยู่เลยเนี่ย เก็บตก
เจ็ดคิวแล้ว
เก็บตกตัวแน่
เบอร์สี่ถ้าแย่งคิวบอทโดนเบอร์สองเขา report นะผม
ไม่ใช่อ่ะไม่ใช่อ่ะ
โดนแบนนะครับ
โอเคผมหนึ่งคิวแล้ว
รหัสโดนแบนนะครับ
<laughs> ไม่ใช่ครับโอ้ทำให้ผมดูแย่ รู้จักบอกของฉันปะ
พลาดอู ใช้ได้วะ
นายเจ็บ
กู
เจ็บตัวแล้ว
บอทของฉันอ่ะ
เจ็บตัวพอแล้ววันนี้
อ๋อ
ไม่ในใจไม่พอ
กูว่าน่าจะมีคนนะ แบบแก๊งข้างล่างมันก็น่าจะคิดเหมือนเราอ่ะเฮ้ยใช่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 สามร้อยสามสิบ
หนีหรือสู้
มีเสียงมีเสียงสู้ดิ เฮ้ยย้ายย้ายไปเลยดีกว่านาตี้
อืม
เออ
ซิตี้เลย
Marking target location.
เฮ้ยนั่นนั่นไงนั่นไงนั่นไง
แล้วบวกหรือเปล่า เห็นแล้วเห็นแล้วลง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 
เล่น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 
ในบ้านเช็คบ้านก่อนเช็คบ้านนี้ก่อนเช็คบ้านนี้ก่อน รถมาจอดนี่
จะมีคนปะวะ
นู่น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 
ไม่มีไม่มีบ้านไม่มี
Marking target location.
กูยิงไม่ได้วะ
เออยิงไม่ได้เหมือนกัน
ว่าหมดใหญ่บ้าน
ซ้ายมีซ้าย
เอาเอาไหม
เอาเอาไหมเอาไหม เอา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 
ไม่ไหวแล้ว
เอาเอาเลยเอาเลยเอา
เห็นแล้วเห็นแล้วอุ้ยเพียบเลย
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง น็อกสองน็อกสองเข้าเลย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 
ไม่ซ้ำเลยซ้ำไปแล้วซ้ำ
เข้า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 ด่วนด่วนเข้าด่วนด่วน หมดยัง
หมดหมดปะยัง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 เหลือตัวนึง
หมดหมด
หมด ตัวของฉัน
บอทของฉันบอทของฉันหกคิวหกคิวเอาดิเอาดิ
ไม่ได้ด้วย
comeback of the year
เออ
comeback of the year ครับ
Comeback of the year
เออเออ เต้นก่อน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 
ใจเลย
นี่อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว นี่สเต็ปหมอลำ
ไม่หมอลำเหรอเออขวัญใจรถแห่ไหม
เออ นี่ นี่ นี่สองวิวอยู่สองวิวอยู่
น้องวิวเหรอสามศพเลยดิ
นี่เต้นเต้นโชว์สองสอง นี่นี่
ทำส่งไปด้วย
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เฮ้ย
เราไม่สนับสนุนซ้ำศพครับ
อืม
แต่เราจะเต้นให้ดูเฉยๆ เต้นไม่ผิดแล้วแต่ซ้ำศพอันนี้อาจจะโดน
ไม่ได้ครับศักดิ์ศรีนี้
เฮ้ย รวดเร็วนะรวดเร็วนะ
เฮ้ยอะไรวะ
ของโกครับ
เออคองโกอินฟอร์มค่าบท
เราครับแบบ
ไม่ได้ตัวมึงไม่มึง
เฮ้ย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 อื
นี่
ฮ่า
มอืม อืม
ซีพี
อืม
แบ่งปันบ้าง
อืมเตรียมบวกนะอาจจะมีคน
มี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 
ไหนไหนไหน
เห็นไหมรถอ่ะรถอ่ะนี่นี่
ไหนไหน
บนตึกบนตึกบนตึกนี่ไง
บ้าน ยิงไม่ได้ฟังยิงไม่ได้ฟัง
ลงเลยลงเลยลงเลยลงลง เข้าแล้ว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 
ระเบิด มีฉลามด้วยนะ
บินมาบิน
อันนี้บอท
ฝั่งนั้นฝั่งนั้น
บ้านหน้าบ้านบ้านเหลืองอ่ะบ้านเหลืองอ่ะ
บ้านเหลืองเหรอ
เช็คก่อนเช็คก่อน
ใช่ป่ะใช่ป่ะ
มีมีมีเสียงคนเดินมีเสียงคนเดินอยู่
โอเคโอเคเข้าแล้ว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 
ด้านล่างเลยด้านล่างของบ้าน
ข้างนอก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 
โอ้
ไหนวะไหนวะ
ข้างในบ้านในตูนเออหมด
หมดไปหมดที่ครับ
หมดแล้วเหรอ
เก็บทีเก็บที เก็บทีเก็บทีชุบที
ของกูเก็บ ของกูเก็บสี่ครับ
ข้างข้าง
Target location.
เฮ้ยอย่าอย่าพึ่งัฟาร์มไอ้สัตว์
จวงก่อนละก น จวงละกันละกัน
ฟาร์มกูด้วย
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มึงฟาร์มศัตรูสิมาฟาร์มเลย
เดี๋ยวผมวิ่งไป
ศพอะไรนะศพอะไรนะศพนี้เหรอนี่
กูอะ
<laughs> กดขี้ด้วย
เฮ้ยชุบชุบหน่อยชุบหน่อยวงบีบวงบีบ
ก็ก็ไปพูดเยอะครับ
ซ้ำศพ
กำลังไปกำลังไป
เดี๋ยวเดี๋ยวพุ่งให้เอ้ยมีรถเรามีรถ
ผมครับ
เนี่ย
นี่ไงบอกของฉันพูดให้ถูก ขึ้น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  คนเหรอ
บัตร
นี่บอกของฉันพูดให้ถูกพูดให้ถูก
บัตรของฉัน
อะไรอ่ะ เห็นปะโอ้โห เอ็กไคเบอร์กูไปเลย
เลเบอร์
ว่าทำไมไม่มีใครเอา
อันนี้บอร์ดอ่ะ
อ๋อ ก็แปลว่าเหลือ
อืมบัตรของฉันอืม
โอเค
ตี้บอร์ดวะ ตี้บอร์ดวะ มันดาว
เหลือตีบอท โอตีบอทเรียบร้อย
เฮ้ยอย่าอย่าเพิ่งชัวร์ขนาดนั้นอย่าเพิ่งชัวร์ เดี๋ยวบอทมันมาเอง
ตีบอท
สิบห้าคิว ได้เหลือคน
ตีบอท
นี่เหลือคนอ่ะ
ไม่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 ถ้าเป็นบอทเดี๋ยวมันมาเอง
นี่เหลือคนเดียวแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
ได้เหลือคนเดียว
เนี่ยคนเดียว
จริงไหมเนี่ย
ไก่จ้า
อย่าเลย
ได้ยินไหมว่าเสียงไก่คิดถึง
กูว่าบอท
จบกัน
นี่ไง อุ้ยโอ้โห
จบ
แย่งบอทจนวินาทีสุดท้าย
จบกัน
ศึกชิงบอทไอ้สัสควรจะภูมิใจ
นานๆทีน่าจะแบบตีบอทสุดท้าย ก็จบแล้วครับตีแบบเอ่อเกมนี้นะฮะ
โอ้โห
ก็ยิงแต่บอทกันนะฮะตานี้ <laughs> บ๊ายบายครับ กดไลค์ กด subscribe ครับผม
ไอ้สัส